ผมทำเองครับนี่ โอ้โห เยี่ยม ไข่เยอะ ไก่อารมณ์ดี
ข้างล่างทำอะไรนะข้างล่างทำอะไรนะ
ไหนว่าไก่อยู่ไหนวะ ข้างล่างเลี้ยงปลาดุกครับนี่ข้างล่างนี่มีบ่อปลาดุก มีผัก มีบ่อปลาดุก
สวัสดีค่ะพี่ตัง
สวัสดีครับไก่คอนโดครับ ตรงนี้เปิดรวงไข่ครับนี่เปิดรวงไข่ครับ
รถเดียว
ไก่ไก่อยู่ไหนนี่ครับไอ้ช่องช่องนี้ครับ ยื่นคอมากินอาหารครับ กินอาหารเสร็จคอแห้งกินน้ำครับแหมกระติกน้ำกินน้ำได้
ออกไข่ตรงไหน
ก็ไข่ข้างในนี่ล้วงไข่ข้างหลังนี่มีมีเปิด
ล้างอาหารถอดล้างได้นะคะ ถอดออกไปล้างได้นะคะ น้ำค่ะ ไว้ใส่วิตามินด้านนอกนะคะ แล้วก็เวลาขี้อ่ะก็ลงข้างล่างเลยข้างล่างเราก็ปลูกผักได้นะคะ
ผักมีปลูกผักเลี้ยงเลี้ยงปลาดุก
ปลูกผักเลี้ยงปลาดุก
เออมีอ่างปลาดุกด้วยมีไก่
ปลาดุกอยู่ในกะละมัง
ใส่อ่างไว้ไง
พี่ตังขายเท่าไหร่
ฮะ
กี่แสน
ไอ้อันนี้เบ็ดเสร็จแล้วเอาไปสองพันแล้วกัน
ของไก่
ท้องไก่
พร้อมไก่กี่เดือน
ฮะไก่ประมาณสองเดือนกว่า